ตามไปเบิ่ง อ้าวเขาไปทำอะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
เขาไปทำอะไร
กระมัง
กระมังกระมังมาใส่อะไรใส่หญ้าไง
กล้วยนี่
ฮะ
กระมังกล้วย
ใส่กล้วย
อืม
โอ้โห กล้วยน้ำว้าสุกต้องให้นะ
เอาให้แล้วเนี่ย
ต้องให้เลยชุดนี้
หอมก็จัดจะทำไงเนี่ย
แล้วชุดข้างนอกทำอะไรอยู่ชมหน่อยสิ
ย่า
ไปมาพาไปชมหน่อย โอ้โหนี่เจ้าของฟาร์มเขา อืม แต่งตัวรัดกุมมากนะครับ มีบูมีบูทนะครับ เอาคอกนี้ทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
รอชุดนั้นเข้านี่
อ๋อคอกนอนคอกนอนปรับทำความสะอาดไว้ ตอนเย็นฟางรองนะครับ
เนี่ยกำลัง หญ้าหมัก
โอ้ กำลังกินหญ้าหมัก
อืม
หญ้าเนเปียไง
แต่เนี่ยเปียหมัก
เนเปียหมัก เอาตัวเล็กงี้ก็กินเลย
มันดื้อ
โอ้ดื้อไม่กินแต่ดื้อ
เออเยอะโอ้
โอ้ตัวที่กินกระถินก็กินไปนู่น กินฟางแห้งหญ้าแห้งก็มีนะครับเอาอยู่ที่ชอบเลยเนาะ ที่ชอบเลยเนาะ เอาที่ชอบเลย โอ้โห
อ้วนนี่ตัวนี้อ้วน
อ้วนบึกนะครับท้อง เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงเลยนะ
อ้าวนี่ก็กินนี่แหละเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
เนี่ย
นี่แพะก็กินเหมือนกันยาหมัก เนเปียหมักนะครับผมนะ
แม่แม่อยู่ในนี้แม่อยู่เนี่ย
เป็นเครื่องสัตว์แก่ๆหน่อยก็กินดีนะนี่
เรื่องกับแม่เขา
หญ้าเนี่ยถึงจะแก่หน่อยก็กินดีเป็นเนเปียนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับผมอาหารขาดแคลนก็ยาหมักนี่แหละช่วยได้นะครับสำหรับแพะแกะนะครับ
ไม่ได้หูเลยไม่ได้มองเลยเราหูรับตาโชกเลย
อืม
โอ้โห
ฟางแห้งหญ้าแห้งช่วยได้ครับ แข็งแรงหมดนะครับ อือหือแม่ลูกอ่อน
โชกอย่างเดียวแล้วแม่ก็กินอาหาร
แม่ก็กินลูกกินนมต่อ กินดีเนาะ
อืม
กินดีมากเลย
ก็มันเป็นอะไร
พี่ที่ฝึกจริงๆหิวแล้วกินดี
อืม ทำไม
ต้องรับปรับไป โอ้โห ถือว่าจำเลย น่าสนใจมาก สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับทั้งแพะทั้งแกะเลย โอ้ น่าสนใจมากครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็ รอ รอกินกล้วยกล้วยน้ำว้าสุกเสริมให้ตอนเย็นนะครับ โอ้ โอ้ อันนี้กินได้เหรองี้กินได้เหรออ้วนขนาดนี้กินได้เหรออ้วนขนาดนี้ ฮะอ้วนขนาดนี้กินได้เหรอแต่ต้องกินเลยเหรอ โอ้ อ้วนจังเลยนี่ โอ้โห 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 โอ้ กินจริงเลย ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง